ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังครับที่ซอยกันนะครับ ตอนนี้เราก็คือมีถุง บ่อยากใส่เข้ามาถุงยังชีพไหม ถุงของ
บรรเทา
ถุงมัน
บรรเทาความเดือดร้อน
แม่น แม่น เบื้องต้น แม่น แม่น ข้างในก็สิมีพวกมาม่า สบู่ ยาสีฟัน ทิชชงทิชชู่ อยู่นี่เบิด แม่นครับ หลายอย่างหลายแนว นม น้ำ อยู่ในนี่เบิดนะครับ ประมาณ 500 ชิ้น และวันนี้เฮาสิตั้งวอลลุ่มอยู่นี่ก่อน แล้วก็สิจั่งมาสิมาประชุมกันว่าไปหม่องใด อำเภอใด เพราะว่ามื้ออื่นนะครับ สั่งตรงมาจากทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ของเมเจอร์ ทางด้านของหนังเฮา เพิ่นว่าให้เฮาลงไปกรุงเทพฯก่อนจัก 2 มื้อ แล้วก็จะขึ้นมาช่วยเหลือพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สิเหลืออุบลกับสุรินทร์เนาะ อีกบ่สามารถไปได้ก็สิให้พ่ออาชิตะไปนะครับ มาเร็วแบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ ทีมงานกำลังร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ฝากไว้นำครับ คายอ้อยังฉายทั่วประเทศ มื้อนี้อาญะหลายจังหวัดเลย อาญะหลายหม่อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุน เงินของท่าน บัตรหนังของท่าน ก็ถือว่าสนับสนุนหนังคายอ้อครับ สวัสดีครับ โอ้ เราใช้เวลาเนาะ
แล้วย่านกบไง เราเลยออก
รูป
เราเขาเจ้าเขาเลยเก็บข้าวนะ
เครือข่ายในกลุ่มของบรรเทาสาธารณภัยนี่นะ มูลนิธิ แต่ละมูลนิธิ อันนี้ก็ยากครับ
ถือว่าทำบุญครับ ทำบุญร่วมกันสุดยอดเลย ถือเป็นแนวหน้า นี่
ไปได้อีหลีอ่ะ
แถวขอบคุณพ่อที่ครับผม
ครับผม
ไปพายุแม่ไปเองแม่
เอามองกล้องเลยครับ มองกล้องเลย
ตัวนี้เลยว่ะ วันจันทร์
โอ้ อันนี้เอาตัวอย่าง เอาทั้งประตูบ้านเขาบอกนะ
คือกัน
ได้อยู่นะที่ว่า
เบื้องหลังครับพี่น้องครับ เตรียมของให้ เพื่ออะไรยังครับพี่น้อง ให้ซอยเหลือผู้ประสบภัยเลยนะครับเนาะ เราต้องอพยพกันมาจากบ้านจากซองครับ บางคนก็เป็นห่วงหมาห่วงแมวครับ ผู้เฒ่าครับ เอาใจซอยทุกคนเลยครับ อย่าลืมเอาตัวเองรอดไปก่อนครับ บางเฮือนผู้เฒ่าก็ห่วงหมาห่วงแมว ห่วงวัวห่วงควายนะครับ มันก็บ่กล้าออกมา
อันนี้ยกไปให้เพิ่นเลย
มาอีกคันหนึ่งแล้วครับ ไปซื้อของมาเพิ่มครับ
ไปหาว่าใส่ขวดนมเนี่ย พึ่งคือไปผู้เดียวได้
ดับประมาณสามรอบ
รถมีเกียร์บ่เคยขับพร้อมเด้
บ่ต้องห่วงดอกรถได้
พูดแล้ว ป้ายหน้าไหม
เอ้ย
บ่าวผู้ไทยนั่นแหละ
บ่าวผู้ไทย เราสิรอดบ่
บ่คือเกี่ยวเท่าดอก เขาบ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
น้องหมีขับรถคันนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คันนี้ครับ น้องหมีเขาขับ เหลือน้อยแล้วครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่แล้วก็สองรถเพิ่งครับ สองรถกระบะไปแล้วครับ จังได๋ก็เอาใจซอยพี่น้องบ้านเฮาครับ อยากให้สงครามมันยุติไวๆ ครับ เราจะได้เข้าพื้นที่ทำมาหากินต่อไปครับ เศรษฐกิจบ้านเฮามันพอฝืดๆ ครับ เป็นชาวสวนทุเรียนบ้านผมก็ผะอืดผะอมครับ บางคนก็ยังขายบ่ได้ครับพี่น้องครับ ยังไม่หมดเลยครับ บางคนก็ราคาทอนจะตกมากๆ ครับ
ห้องน้ำก็บ่ได้อยู่กับหม่องอยู่ห้องน้ำ
อันนี้ก็ไม่ต้องเอาลง
แล้วแต่เจ้า
ไม่
เดี๋ยวเขาค่อยคุยกันว่าเอาของไหน เอาใส่รถคันไหน
เดี๋ยว
เหลือรถที่
ไม่อยากพี่
นี่ครับ แพ็คกิ้งหมดแล้วครับชุดนี้ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถครับ จะไปจุดไหนก็ค่อยดูครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันยังตกลงกันหลายหม่องหลายบ่อนครับ ฮ้อนอบอ้าวครับพี่น้องครับมื้อนี้
ไอ้ก้ารถผมมาใส่ได้อยู่ประมาณเกือบ 500 อยู่เลย
เออ เมื่อคืนนี้เขายัดของรถเรามาพร้อมเด้ แต่ว่าเขาต้องตกลงกันก่อนว่าเอาไปใส่ไหน
แต่ว่าไม่นั่นครับ เพราะเขาแต่ว่าที่ดีไม่ได้อยู่
มันบ่หมองไงก็เอาแบบนั้น
270 นี่ 200 สามนี่เพิ่งมาใหม่ล่าสุด มาใหม่นี่คือ
ว่าเพิ่นเอาไปเติมกันอยู่หั่นบ่
อันนี้เขาไปเอาข้อมูลอยู่อำเภอมา ว่าอยู่วัดนี้มีคนเท่านี้ วัดนี้มีคนเท่านี้ วัดนี้มีคนเท่านี้ เขาไป
ตรงวัดที่เขาเจ้าอพยพมานี่
แม่น อันนี้จาก 108 มาเป็น 213 เพิ่งมาใหม่ๆ เลยว่าอันนี้มีหยัง
มาจากไส
มาจากกันทรลักษ์หมดเลย ทุกคนเนี่ยมาจากกันทรลักษ์หมดเลย แม่น
เขาขยายพื้นที่ออก
มันก็อีก มันกี่ได้คนอีกของเขาประมาณ 500 ตัว อยู่ไกลนี่บ่ไกล แต่ว่านี่ 400 ของมีประมาณ 500 กว่า แม่น คันไปบ่คู่กันที่มันก็
นี่เราแข่งไป
5 โล 5 โล
เกิน 10 โลหรอมั้ง
จากนี้ไป
บรรยากาศพี่น้องรอบๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ถ่ายให้ดูไม่ได้ถ่ายแบบชัดๆ นานแล้วครับพี่น้องครับ ด้วยภารกิจหน้าที่ครับ วันนี้มาเจอกันด้วยภารกิจที่จำเป็นอีกภารกิจหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ โน่นครับ ของมันจะอยู่บนรถสองคันแล้วนะครับ รถกระบะ
นี่เกี่ยว นี่เกี่ยวครับ นี่เกี่ยวของเดี๋ยวนี้ภาพนี้แล้วก็เป็นละ 50 500 ครับ
โอ้ เดี๋ยวสองสามใบนี่แหละ
อันนี้กับอันนี้
สองสามใบนี่แหละ เอามา คือเป็นปีแล้วก็เลยเอามาแลก
เอาไปเลยกระเซียงอยู่ไหนวะอีก
เรียนตุ้งแก
นี่ค่ะ 60 ล้าน
เพื่อมาอยู่
ขี่รถออกไปเลย หารถนี่
นี่ครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับผม